อ่าก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยวก็ต่อเนื่องจากเมื่อวาน อธิบายเรื่องการโดนขโมย Token อ่า คือวันนี้ปกติจะเห็นเกลื่อนนะ แต่พอเวลาจะหาจริงๆเนี่ยหาไม่เจอ อ่ะก็เดี๋ยวจะอธิบายจากภาพ เมื่อวาน อันนี้ก็ได้ผม ไปรื้อเอ่อ รื้อคุกกี้มาก็มาเจอ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าตามภาพเนี่ย อันนี้คือภาพจากเพื่อนผมที่แชร์เมื่อวานนี้นะ เมื่อคืนนี้ที่ผมเอามาให้ดูแล้วมาพูดให้ฟัง แต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจผมก็เลยจะทำคลิปสอนให้ว่า ไม่ได้สอนหรอกก็คืออธิบายเฉย นะ ก็ เวลามีคนแชร์เนี่ย ข่าวมันจะประมาณนี้ คือด้วยความอยากรู้อยากเห็นเนี่ย ใช้คำว่าเปิดคลิปสยอง นาทีตู้คอนเทนเนอร์ตกทับรถตู้หน้าฟิวเจอร์รังสิต ก็มันอยู่แถวๆบ้านผมเองแหละเออผมก็ผมผมก็อยากรู้อ่ะ แล้วคนไม่คิดอะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่องการเอ่อเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน หรือว่าการโทการดัก Token การแฮ็กการอะไรเนี่ย ก็จะไม่คิดอะไร ก็จะคลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้าไปเสร็จเนี่ย มันจะขึ้นหน้านี้ นี่ มันจะขึ้นให้คุณ คนที่คลิกเนี่ยกดตกลง หรือตกลงหรือยกเลิกเนี่ย ตกลงนี่คือยอมรับ คือบาง คือพวกนี้มันเป็นมัน คือผมคิดว่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ เนี่ย มัน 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 เนี่ย มันเวลานี่มัน มันเป็นของเว็บเนี่ย ก็น่าจะผมไม่แน่ใจ อาจจะเป็นเว็บปั๊มไลค์พวกประมาณนี้ถ้าพอเว็บปั๊มไลค์เนี่ย คือเขาจะดัก Token แต่ปัจจุบันเนี่ย คนก็มันจะมีระบบแลก แลกไลค์ ก็อาจจะมีทางเลือกขึ้น ก็เลยพวกนี้ก็เลยแบบ อาจจะไม่มีคน อาจจะไม่ค่อยมีคนใช้ก็เลย อ่า ก็เดี๋ยวนี้ก็พี่เล่นอ่ะ มีคนเอามาทำ เอามาทำแอปดัก Token ต่างๆ เพื่อเอาไปแฮ็ก คือ Token เนี่ย มันทำอะไรได้บ้าง เช่น อืม มันเนี่ยเปิดให้ดูดีกว่า มันมีอยู่นะ เซิร์ฟ ไม่ใช่ อ่ะ นี่ Token มันจะประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ Token Token จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลขยาวๆเนี่ย นะ ก็อันนี้คือโค้ดเวลาเราจะเข้าไปควบคุมนะข้อความที่ต้องการโพสต์เลขประจำตัว เลขประจำตัวก็คือ ก็คือเวลาเราเข้านะ แป๊บนึงนะเพื่อนทักมาอ่าเวลาเราเข้า ก็เดี๋ยวผมไม่บอกวิธีหาดีกว่า เพราะผมอธิบายนะ ผมไม่ได้นี่ อืม ก็ อ่ะมาต่อหน้านี้ พอเรากดยอมรับไปเนี่ย บางแอปพลิเคชันเนี่ย มันจะ แชร์ที่ หน้า wall ของเราเอง เพื่อให้เพื่อนเนี่ยกดอยากกดต่อ อืม ก็ถ้ามีคนกดไปเนี่ย คือหลังกดไปแล้วเนี่ย Token ของเราเนี่ย มันจะถูกเขาดักไป ซึ่งเขาสามารถควบคุม เฟซบุ๊กเราได้ เช่นเขาจะสั่งคอมเมนต์เนี่ย โดยที่เขาไม่ต้องล็อกอินเลยนะ โดยแค่ใช้โค้ดแค่ตัวเมื่อกี้ พี เอช พี ตัวเมื่อกี้ รันเขาไม่ต้องล็อกอินเลย เขาสามารถโพสต์ขึ้น wall เราได้ โดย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 ที่เราเป็นคนโพสต์เองนะ แต่เราเราเออเราไม่ได้เป็นคนโพสต์อะ คือเฟซเราเป็นคนโพสต์แต่เราไม่ได้เป็นคนโพสต์อ่ะผมก็ไม่เคยอัดคลิปนะ อาจจะงงๆหน่อย ครับ ก็บอกไว้นะ มาเตือนว่า มันก็อันตรายว่ามันไม่ได้นี่ คือมันเป็นลักษณะคือพอเรากดตกลงไปเนี่ย มันก็จะ redirect การ redirect เนี่ยคือการเปลี่ยนจาก ยู อาร์ แอล หนึ่งไป ยู อาร์ แอล หนึ่ง เช่นเราอยู่ Facebook เนี่ย มันอาจจะพอกดตกลงไปมันก็จะ redirect ไป อันนี้ก็น่าจะเป็นอาจจะ redirect ไปที่พันทิปอ่าอาจจะเป็นภาพหรือคลิปอะไรสักอย่างของมัน ผมก็ไม่ได้เปิดดูนะ เนี่ยข้อมูลส่วนตัวภาษาเนี่ยก็จะแชร์กับเพื่อนให้เห็นได้ นะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ